เรียกแฟนได้ยัง ‘โอบ’ ลงรูป ‘ปราง’ แคปชั่นพาใจเต้น คนนี้ตัวจริงไม่ปิดบังค่ะ งานนี้กองเชียร์มีเฮ คอมเมนต์แซว เรียกแฟนได้หรือยังหลัง ‘โอบ’ นิธิลงทริปหวานเกาหลี ‘ปราง กัญญ์ณรัณ แคปชั่นพาใจเต้น คนนี้ตัวจริงไม่มีปิดบังค่ะ ในวันนี้ค่ะ หวานจนน้ำตาลเรียกพ่อสำหรับหนุ่ม ‘โอบ’ นิธิและสาว ‘ปราง กัญญ์ณรัณ หรือเลดี้ปรางของเรานั่นเองค่ะ หลังจากที่ควงกันไปเที่ยวเกาหลีในช่วงปีใหม่พร้อมกับเปิดใจว่ากำลังศึกษาดูใจกันอยู่ ทั้งคู่ก็ลงภาพเสิร์ฟความหวานกันไม่หยุดค่ะ ทั้งภาพถ่ายมุมเดียวกัน พร้อมกับแคปชั่นที่รู้กันอยู่สองคน แถมหนุ่ม ‘โอบ’ ก็ส่งเกียร์เดินหน้าคอมเมนต์ภาพสาวปรางว่า อย่ามาจ้องแบบนี้นะทำเอาแฟนๆถึงกับใจฟูกันเลยทีเดียวค่ะ แต่ล่าสุดทำเอาแฟนๆที่เชียร์คู่นี้ให้คบกันและใช้คำว่าแฟนสักที ไม่สามารถอยู่เฉยๆได้แล้ว เพราะมวลกลิ่นความรักมันอบอวลฟุ้งซะเหลือเกินค่ะ เมื่อทาง IG ได้ออกมาเป็น IG ภาพรวมวิวจากกล้องฟิล์มของ ‘โอบ’ ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ภาพสาวปรางที่พักพิงยิ่งกว่านั้นนั่นก็คือแคปชั่นของเจ้าตัวค่ะ ที่เขียนเอาไว้เหมือนเป็นการเล่นคำแซวชื่ออินสตาแกรมของตัวเอง ซึ่งแปลว่า คนนี้ของจริงไม่มีปิดบังทำเอาแฟนๆนั้นฟินกันหนักมากเลยทีเดียวค่ะ